สวัสดีครับผมหรรษวัชต์ บุญมงคลหรือพัฒนะนะครับผมจะมาขับร้องในบทเพลงที่ผมแต่งมาใหม่นะครับชื่อเพลงชื่อว่า ฝาแฝดไทยแลนด์เชิญรับฟังในเนื้อเพลงได้เลยนะครับแฝดคนละฝา แม่ทัพจ๋า แม่ทัพกุ้ง ชาติไทยเรืองรุ่ง แม่ทัพกุ้งปกป้องแดนไทย อยู่ดีพี่น้อง ถิ่นแหลมทองล้วนต้องมีชัย แม่ทัพกุ้งท่านสู้สุดใจ เลือดทหารไทยจำไว้ ยอมพลี พี่มนต์แคนร้องเพลงแสน ไพเราะล้ำเลิศ นิสัยจิตใจประเสริฐร้องเพลงชูเชิด แม่ทัพชาติไทย คนหน้าเหมือนกันแปลกใจจริงนั้นบังเอิญอย่างไร มนต์แคนแม่ทัพท่าน ไง จดจำเอาไว้ ฝาแฝดไทยแลนด์ แฝดคนละฝา แม่ทัพจ๋า แม่ทัพกุ้ง ชาติไทยเรืองรุ่ง แม่ทัพกุ้ง ปกป้องแดนไทย อยู่ดีพี่น้อง ถิ่นแหลมทองล้วนต้องมีชัย แม่ทัพกุ้งท่านสู้สุดใจ เลือดทหารไทยจำไว้ ยอมพลี พี่มนต์แคน ร้องเพลงแสน ไพเราะล้ำเลิศ นิสัยจิตใจประเสริฐร้องเพลงชูเชิด แม่ทัพชาติไทย คนหน้าเหมือนกันแปลกใจจริงนั้นบังเอิญอย่างไร มนต์แคนแม่ทัพท่าน ไงจดจำเอาไว้ ฝาแฝดไทยแลนด์ เนื้อเพลงก็มีแบบนี้นะครับสำหรับในบทเพลงชื่อว่า ฝาแฝดไทยแลนด์ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ